俺の街に落ちてんじゃねえ！
สวัสดีครับ มาพบกับ Rugear Game กับเกม One Punch Man Strongest Server หกสองหนึ่ง นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สี่สิบสอง นะฮะ วันนี้เป็นวันที่ สี่สิบสอง แล้ว และเราเลเวล แปดสิบ แล้วครับตอนนี้ แล้วเราจะมาฟาร์มของเกลือกันนะฮะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปฟาร์มกันยาวๆนั้น อ่า เรามาอัปเดตพลังกันก่อน พลังก็ไม่ได้ค่อยขยับเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ ไม่ได้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรวะ จำไม่ได้ อ่ะ เอาเป็นว่าไปดูพลังกันดีกว่า อันดับพลังอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ครับ พลังอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนสองหมื่น ครับผม อ่า ผ่านด่านอยู่ที่อันดับ สามสิบสี่ ครับผม ตัวละครสุดเก่งหล่นลงมาอีกแล้วครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ครับผม กิลอยู่อันดับ สาม ครับ ก็จริงๆแล้วเลเวลประมาณเนี้ย มันก็ไม่มีอะไรทำหรอกฮะ อ่า พี วี พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครับ ด่วน เผื่อเราจะมีโอกาสตีขึ้นไปได้ ตีเลยไปแล้วกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลง แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเปิดแอนิเมชันให้ โอเค ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า เขาเปิดมาก่อนครับ ฝังสี่เงาครับ ของ อ่า อ่าน อ่านไม่ถูกเหมือนกันฮะ ลีอูสเหรอฮะ ลีเอิร์ส อะไรสักอย่างเนี่ยฮะ ปล่อยหมัดครับของกาโร่ปล่อยมา damage อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น ครับผม จังหวะนี้ Transform Silver ครับ ปาดมาครับ ห้าแสนแปดหมื่น ครับผม ต่อด้วยช็อต ฝังสี่เงาของเราคืนไปบ้าง เจ็ดหมื่น ครับ เอ้ย เจ็ดหมื่นจุดเจ็ดแสน เมื่อกี้ เจ็ดแสนนี่ครับ แต่เบาเหลือเกิน ต่อด้วยระเบิดปืนจักรกล เจ็ดแสนเหมือนกันครับ เบาเบา เอาอะไรไปสู้เขาได้เนี่ย เขาสับกลับมาที สามหมื่น แล้วน่ะครับ ระบำข้างพินาศครับ ของอาชูล่าคาบุโตะครับ ตอนนี้ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น ครับ แดนไปเลยครับ ตอนนี้ อ้าว ต่อด้วยนี่เลย บอลพลังครับ สองแสน ระบำข้างพินาศครับ เราไหลไง จังหวะนี้เราไหลไง ตึ้ม หายนะครับ หายไปเลย ต่อด้วยปู่บอมนี่ติดไม่ย่อท้อแน่นอนครับ เรามีตัวแบกอยู่ฝั่งเขาคือ ตัวแบกน่าจะเป็นโซนิกกับกาโร่ฮะ ระบำข้างพินาศ โอ้โห ปู่บอมน่าจะรอดฮะ เก้าแสนครับ ติดไม่ดับไปครับ จังหวะนี้ ฟินิกซ์จะจิ้มมาครับ สามหมื่น ฝังสี่เงาใส่ฟินิกซ์ครับผม นี่เอามาล่อฝังสี่เงา สี่ล้านหกแสนครับ damage อลังการมาก ต่อด้วยปล่อยหมัดครับ หกแสนครับ ยังยังคุกเข่าไปหนึ่งทีฝังสี่เงาใส่ปูบอมครับ แสนหกครับไอเราก็คิดว่าเออยิงเป็นล้านอะไรอย่างงี้แสนหก ต่อด้วยระเบิดปืนจักรกลของจีนอสฝั่งเราครับสองแสนห้าครับค่อนข้างที่จะสะกิดฮะ ทีมเรามีตัวเดียวครับถ้าอาชูล่าคาบุโตะตายคือจบฮะ <laughs> ระบำข้างพินาศครับ แบมเนี่ยห้าแสนสองสกิดโซนิกเขามากเลยโซนิกเขาค่อนข้างที่จะถึกมากเลย แต่เรายังมีฟินิกแมนที่เอามาล่อล่อ damage เขาอยู่ฮะจังหวะนี้ ครับระบำข้างพินาศครั้ง turn ที่สองครับไปลาก่อนจีนอส ต่อด้วยปู่บอมครับไปไปดีๆหรือไปด้วยน้ำตา แบมยังยังครับเขินไปหนึ่งที จิกไปฟินิกแมน เปิดมา turn ที่สามครับฝังสี่เงาของฝั่งเขาครับ ปึ้ม สามล้านครับฟินิกแมนเราก็ยังอยู่นะฮะได้อีก turn หนึ่ง ตอนนี้อาชูล่าคาบุโตะเราหลอดครึ่งแล้วครับตอนนี้ ฝังสี่เงาใส่ปูบอมไปปึ้มปูบอมนอนแล้วครับเทงเต้งไปแล้วจังหวะนี้ กาโร่สับมาสี่แสนครับ ระเบิดปืนจักรกล สอง target สองแสน damage ครับผม เบายังนุ่น โดนสับมาสองแสนครับเอาละครับระบำข้างพินาศครับแต่เราไม่ได้ไหลนะฮะเพราะเราออกช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขา จังหวะนี้ turn ที่สี่ครับผม โซนิกฝังสี่เงามารอบนี้ฟีนิกแมนเราไม่น่าจะอยู่แล้วฮะ ไปลาก่อนอ่ะยังยังยังติดไม่ดับอยู่ฮะ โอ้โหคุ้มมากตัวเดียวไม่ต้องปั้นเอามารับ damage อย่างเดียว อ่าจีนอสเราติดไม่ดับไปแล้วนะฮะฝังสี่เงา ใส่กาโร่ โห เห็น damage ทีมตัวเองแล้วอยากจะร้องไห้ บอยยังกนุ่น ulti โอ้โหลูกไฟหมดครับต่อยธรรมดาไปครับจังหวะนี้ แล้วโซนิกมัน heal ไง แล้วโซนิกมัน heal ไง เมื่อกี้กาโร่สวนมาดีที่ฟินิกไม่ดับนะฮะ ไปแล้วลาก่อนฟินิกหงายท้องไปแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วตัวแบกแนวหลังเราหายไปแล้วตัวหนึ่ง ตัวรับ damage โซนิกเราหายไปแล้ว เปิดฝังสี่เงาปุ๊บ ไม่ตายครับ ยังไงจีนอสระเบิดปืนจักรกล อันเบาหวิวของเรา แสนห้ากาโร่ก็ยังยืนอยู่ฮะ กลับไปสับแรงกว่าเราเปล่าปกติอีกเลย ระบำข้างพินาศ ต่อยไปดิ ห้าแสนสี่ครับไม่สะกิดโซนิกเลยฮิวขึ้นมาเต็มหลอดครับผมจังหวะนี้ ฝังสี่เงาว่าเราแพ้แน่ๆเลยฮะ ไปแล้วแนวหลังเราไปหมดแล้ว อืมลำมาสอง target หกแสนหกค่อนข้างที่จะแรงนะฮะ ไปลาก่อนได้แล้ว ไปสักที กาโร่เอาละครับจังหวะนี้ครับสองหนึ่งครับ เราน่าจะแพ้นะครับ เพราะว่าเขาแทงทีเดียว อาชูล่าคาบุโตะเราน่าจะแดนไปเลย โอ้โห ปั้นโซนิกนี่นะฮะ ปั้นโซนิกตัวเดียวก็พอแล้วฮะ ถ้าเราไม่มีตัว เอส อาร์ บวกหรือว่าตัว ยู อาร์ นี่ ปั้นโซนิกตัวเดียวก็พอแล้ว ไม่ต้องปั้นเยอะ เออสงสัยจะแพ้ฮะ มีกระดูกแตกสีทองด้วย เท่าไหร่ครับ damage สะท้อนกลับไป โอ้โห สะท้อนห้าแสนกระต่อยห้าแสน ยังเบา อื้อ ดู ดู ดูความโกงของโซนิก <laughs> ลาก่อนอาชูล่าคาบูตุและเราก็แพ้ และก็แพ้นะฮะ ครับ เรามาดูต่อไป ต่อไป ต่อไปเปลี่ยนครับ เปลี่ยน เปลี่ยน เก้าสิบสี่ พลังใกล้เคียงกันครับ ใกล้เคียงกันมาก ห่างกันหกแสน ไหวหรือเปล่า น่าจะไหวแล้ว โอเค ครับ รอบนี้เรามาเจอกับอันนาวครับ ฝั่งเราฝั่งซ้ายครับ เปิดไปด้วยฝั่งสี่เงาฝั่งเราครับ ใส่ปูบอมครับ จังหวะนี้ damage สองล้านหกแสนครับ ค่อนข้างแรงฮะ เพราะว่าฝั่งเขาไม่ได้ปั้นนะฮะ <laughs> เล่นหินทำลายฟ้าครับ ทัตสึมากิ เก้าแสนสี่ ระเบิดไปด้วย ระเบิดไปสามแสนสามครับเมื่อกี้นี้ แล้วก็ อ่า เมื่อกี้อ่านไม่ทันฮะ เจ็ดแสนสี่ มาระเบิดปืนจักรกลของฝั่งเรา แดมล้านห้าครับผม ค่อนข้างมี damage แล้วครับ เจอทีมนี้ มาแล้วครับ ระบำข้างพินาศครับ สงสัยจะได้ข้างแล้วครับจังหวะนี้ นี่ โซนิกมันไม่ตาย สักทีเลย ถ้าโซนิกเขาตายเรายังมีลุ้นนะฮะ แต่ถ้าโซนิกเขาไม่ตายเราค่อนข้างเจ็บปวด อืม แตก แตกไหม ไม่แตกครับ ติดโล่ครับ ติดโล่ passive ของ rune ครับ เอ้ย ไม่ใช่ rune rune หรือกลยุทธ์ เอ้ย rune หรือกลยุทธ์ อันนี้ไม่แน่ใจฮะ น่าจะกลยุทธ์ พูดอะไรครับเนี่ย พูดไม่รู้เรื่อง เปิดด้วยฝั่งสีเงาของเราเหมือนเดิมครับ turn ที่สอง ใส่ซุยริวครับ ซุยริวเขาค่อนข้างถึกนะฮะ คือเลื่อนหินทำลายฟ้า ทัตสึมากิ ระเบิดเท่าไหร่เอ่ย <laughs> ชื่อ เห็นชื่อท่าเตะของซุยริวฮะ อ่านไม่ทันเลย ล่างสลัวอะไรสักอย่างไม่รู้ฮะ ระเบิดปืนจากโกนไป ดำ โอ้โห จะมานั่น จะมารีวิวก็ลืมอีกแล้ว เรามาเลื่อนอันดับก่อนฮะ เดี๋ยวเราจะ อ่าไปสุ่มของทองกันนะฮะ โดน เลื่อนหินทำลายฟ้าสลายไปทีละตัวแล้วฮะตอนนี้ จังหวะนี้ครับ สามต่อสองครับผม ระบำข้างพินาศครับ เปิดมาทำไมโซนิกเขาช้าจัง เขาแตกไปแล้วโซนิกเขาจังหวะนี้ ต่อด้วยจีนอเขาแน่เลยระเบิดปืนจักรกลมา เท่าไหร่ครับ อึ้ม สามหมื่นสองก็มายืนโกโก้รับ damage เฉยๆดีกว่า ไป เอาจังหวะนี้ครับ สองหนึ่งครับ ฟินิกมาตื่นมาแล้วนอนต่อครับสงสัยจะง่วง อ้าวมา ครับตอนนี้ครับจังหวะนี้สองหนึ่งครับ อย่าอ่ะต้องนับอ้าวตอนชนะครับ จังหวะนี้ เราเลื่อนอันดับมาอยู่ที่เก้าสิบสี่ครับ เพราะว่าเรามีตัวแบกตัวเดียวครับ <laughs> ไม่อยากจะคุย เฮ้ย นี่เราไปได้เลยเนี่ย ไปต่อหรือพอซ้ำนี่ พอซ้ำนี่ดีกว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวนะฮะ เอ่อ อันดับเราก็อยู่ที่เก้าสิบสี่นะฮะ เดี๋ยวโดนเรียวไทม์วันนี้ดวล ดวลไปแล้ว เอ่อ หกครั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนี้แต้มเราอยู่ที่หนึ่งพันยี่สิบหกครับ มันจริงๆแล้วคอนเทนต์มันไม่ค่อยมีอะไรฮะ ช่วงเนี้ย เพราะเวลแปดสิบแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไหล ไหลคอนเทนต์เนี่ย หนึ่งพันกระป๋องเนี่ย เราจะได้อะไรบ้าง เฮ้ย เอามาตัวมาจากไหนเนี่ย อะไรของอะไรเยอะแยะไม่รู้เก็บก่อน เกลียดละกะเหลือเกิน อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ค่อยมาลงต่อแล้วกัน เรามาลง อ่า โอเค เรามาลงครั้งแรกได้แล้วนะฮะ เรามากดกันก่อนเลย สิบครั้งครับ ก่อนที่เราจะไปปล่อยบอทนะฮะ โอเค ไม่มีอะไรดีๆเลยครับ ไม่มีเลย นี่ฮะ ก็แล้วก็กดเข้าที่ทีมนะฮะ มันจะลงประหยัดมาสอง สองป่องนะฮะ ก็ไม่ได้เยอะหรอก สองป่อง แต่เราสิ่งที่เราต้องการคือ จักรพรรดิเด็กครับ ถ้าได้จักรพรรดิเด็กมาคือเราจะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตัว เอส อาร์ บวกได้จักรพรรดิเด็กมาจะเล่นง่ายครับ ถ้าเราไม่มีตัว ยู อาร์ หรือว่าตัว เอส อาร์ บวก ที่มันแบบโจมตีต่อเนื่องอะฮะ มันจะจบช้า เดี๋ยวดูนะฮะว่าเราจะจบเร็วไหม โอเค เมื่อกี้จบถึง turn แปดเลยนะ ถ้าเราลงเองอะ turn แปดเลยเรามาดูกันครับว่าเราจะจบเร็วไหมโอเค เพื่อนๆเห็นไหมฮะ จบใน turn เดียว มีตัวไล่โจมตีทั้งสองตัวจบใน turn เดียวฮะ ถ้าเราลงเองนี่คือจบ turn แปด อย่างนาน เอาเป็นว่าเพื่อนๆดูกันไปยาวๆนะครับ ว่าเราจะได้ของทองกี่ชิ้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่กระป๋องม่วงมันหมด โอเค
A few moments later.
โอเคครับ เรามาดูกันนะครับว่า สองร้อย กระป๋องเนี่ย เมื่อกี้นี้เท่าที่ผมดูมาตลอดเลย เท่าที่ผมดูมาตลอดเลยนะฮะ มันไม่ออกทองเลยฮะ <laughs> ผมก็เลยกดหยุดดีกว่า พอดีกว่า เดี๋ยวดูก่อนว่าเราได้อะไรบ้างนะฮะ เนี่ย มันไม่ออกทองให้เราเลย และยันการ์ด buff มันก็ไม่ทองให้เรานะฮะ เนี่ย คือเนี่ย มี มีแค่เนี่ย การ์ด buff มังกรที่ได้ เอช พี มาสีม่วงด้วย โอ้โห สุดยอดเลยฮะ เราลงไปตั้งนาน ลงไปตั้งหลายกระป๋อง ไม่ทองให้เราสักแอะ ทั้งๆที่มันก็บอกอยู่ว่ามัน drop ของทองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงเผื่อ เผื่อเพื่อนๆไม่เชื่อ ในชั้นที่เก้านะฮะ บอสเวลแปดสิบ นี่ฮะ ดีลเลอร์สีทอง ซึ่งผมไม่เคยได้ของทองจากไอราชาน่านฟ้าเลยนะ ทั้งที่มันเป็นของที่ดีมาก แต่ผมไม่เคยได้เลย โอเค ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ ก็ถ้ามีคำพูดหยาบคายหรืออะไรต้องขออภัยด้วย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย